You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูแบงก์กันบ้างนะครับว่าแบงก์สถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะเอายังไงดีนะครับสวัสดีครับไอซ์
ครับสวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญครับ
ก็ เมื่อวานเราจัดเป็นตัว KS Expert Series นะครับก็ได้รับเกียรติจาก ผู้บริหารของทางสหการประมูลนะครับสองท่านมาเข้าร่วม นะครับบรรยายถึงแนวโน้มพวกอุตสาหกรรมรถยึด นะครับการประมูลแล้วก็ราคารถยนต์ นะครับว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะฮะให้กับทางลูกค้ากองทุนของเรานะครับมีคนเข้าร่วมเยอะเหมือนกันนะพี่บอมสัก40กว่าท่านเกือบ50ท่านนะครับ โดยคีย์หลักที่เราคุยกันใน meeting เมื่อวานเนี่ยมันมี3เรื่องนะครับอันแรกก็คือเราดูเรื่องปริมาณรถยึดที่เข้าลานสหการประมูลเพราะว่าเขาเป็นmarket share เบอร์1และ 40-50% ของ รถยึดเนี่ยในประเทศนะก็ผ่านลานเขานะครับ แนวโน้มของราคารถยนต์มือสอง นะครับแล้วก็ปิดด้วยตัว ภาคการสถาบันการเงินนะครับว่าเขามี movement ยังไงนะฮะ เรื่องแรกก่อนตัวจำนวนรถนะครับก็ต้องบอกว่า เยอะขึ้นนะครับปีนี้เป็นปีที่ ผู้บริหารบอกว่าเป็นปีที่เหมือนกับมันก็อั้นมานะครับสำหรับการ ยึดรถนะครับด้วยทั้งมาตรการช่วยเหลือที่หมดไป นะครับด้วยภาวะ NPL ที่เริ่มกลับขึ้นมานะฮะแล้วก็ ตัวสถาบันการเงินเองที่หลายๆเจ้าก็พร้อมใจกัน ยึดรถเข้ามาขายนะครับโดยลานของสหการประมูลเนี่ยปัจจุบันยังมีที่จอดอยู่พอสมควรนะเขาบอกว่าใช้ลานไปแค่ 30-40% เท่านั้นเอง นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยรถยึดทั้งปีนะเขาประเมินว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 200,000 คัน นะครับนั้นจะมีข่าวบางข่าวที่บอก1ล้านคันอันนั้นเยอะไปนะครับ
อืม
ปีนี้อาจจะเยอะกว่า 200,000 หน่อยแต่คงไม่ถึงขั้นแบบ 200,000 ไปล้านคันนะครับ ซึ่งแนวโน้มรถยึดเนี่ยคงยังสูงขึ้นต่อเนื่องในครึ่งหลังปีนี้นะครับแล้วก็ผู้บริหารมองว่าภาวะแบบนี้น่าจะลากไปได้สัก 1-2 ปี นะครับกว่าที่สต็อกต่างๆจะเริ่มเคลียร์ภาวะต่างๆจะเริ่มคลี่คลายลงนะครับ
อืม
โดย Auction เองก็เป็นคนที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้เพราะเขามีลานอยู่ทั่วประเทศแล้วก็มี network ที่เยอะที่สุดนะครับนี่คือประเด็นแรกนะครับรถยึดเพิ่มขึ้น ประเด็นที่2เนี่ยคือเรื่องราคานะครับเราเห็นเนี่ยดัชนีแบงก์ชาติเนี่ยเขามีดัชนีราคารถยนต์มือ2ตัวเลขล่าสุดคือเดือน7นี่มัน drop ลงเยอะประมาณสัก 10% month on month นะจากเดือน6นะครับเราก็ถามผู้บริหารถึงประเด็นนี้นะครับซึ่งเขาก็เห็นว่ามันก็ลงจริงเพราะว่า
อืม
รถเยอะที่เข้ามาเนี่ยเยอะแต่ supply คนที่ประมูลออกไปเนี่ยเท่าเดิม
อืม
นะครับเพราะว่าคนที่ประมูลออกไปต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเต็นท์รถมือสอง นะครับปลายทางก็คือเขาก็ขายรถมือสองได้เท่าๆเดิมหรือมันไม่ได้ดีขึ้นมากแต่ว่าฝั่ง supply เนี่ยมันเข้ามาเยอะก็เลยทำให้เต็นท์รถเนี่ยเขาเลือกรถมากขึ้น นะครับคันไหนที่สภาพโอเคหรือว่าราคาดีเขาก็ถึงจะมีตัวเลือกมากขึ้นนั้นมันก็เป็นภาพ
ครับ
supply มากกว่า demand นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามภาวะนี้ สหการประมูลบอกไม่ได้น่ากังวลมากเพราะว่าแบงก์เองก็รู้แบงก์ก็ค่อยๆทยอยยึดมาไม่ได้แบบยึดมาขายตุ้มเดียวหมดนะครับก็จะพอที่จะ manage ตัวต้นทุนได้นะครับทั้งในขาแบงก์นะครับแล้วก็ขา เต็นท์รถที่เขาเองก็ค่อยๆถัวเฉลี่ยต้นทุนลงมาถ้าราคามันลงนะครับแต่ภาพแบบนี้ดูเหมือนจะซึมนานก็คือมันคงลงแล้วก็ค่อยๆซึมไป
ครับ
ประเด็นหนึ่งที่คนถามกันเยอะใน meeting เนี่ยก็คือเรื่อง EV car นะครับเพราะว่าเราก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้มันมีหลายค่ายเนาะแล้วก็ราคาก็ดีขายดีขึ้นนะครับจะกระทบกับราคารถยนต์มือสองที่เป็นพวกสันดาปภายในเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ปัจจุบันที่ทางสหการประมูลก็เห็นก็ยังไม่ได้เห็นข้อมูลผลกระทบจากตรงนี้มากนัก นะครับอาจจะเป็นว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่เพิ่งซื้อกันแค่
อืม
2-3 ปีเองเนาะยังไม่ได้ถึงรอบว่าจะต้องเป็นหนี้เสียกันเยอะจะต้องยึดเข้ามานะครับงั้นรถที่ผ่านลานตอนนี้ที่เป็น EV car เนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่ นะครับเพราะว่ายังขับได้ไม่เยอะกับ2ก็คือว่ายอดขายมันก็คิดเป็นประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเร็วนะแต่ยังไม่ได้เยอะมากถึงขั้นที่ทำให้ตลาดมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าโดยเปรียบเทียบกันเนี่ยโดยรุ่นรถเนี่ยรถ EV ในสเปคแบบนี้เนี่ยเทียบกับรถ สันดาปภายในเนี่ยยิงราคามันยังแพงกว่าดังนั้นผู้ซื้อเนี่ยก็ยังคงจำกัดเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่าแน่นอนอนาคตเนี่ยผมว่ามันมีผลกระทบอยู่แล้วนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงเกียร์กระปุกมาเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยไอ้รถเกียร์กระปุกมันก็มีผลกระทบเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืม
ส่วนสุดท้ายนะครับก็มีเมนแตะถึงตัวแนวโน้มท่าทีของสถาบันการเงินนะครับก็ส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก็เป็นไปตามที่ ควรจะเป็นก็คือว่าเขาก็เข้มงวดมากขึ้น นะครับเขาลดยอดจัดลงนะครับคำว่าลดยอดจัดเนี่ยทาง Finance ก็คือเพิ่ม LTV นั่นแหละนะครับรถคันหนึ่งแสนหนึ่งเมื่อก่อนเคยให้กู้ได้
อืม
80,000 อาจจะเหลือ 70,000 หรือ 60,000 นะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของตัวเองในช่วงที่ราคารถมันเป็นขาลง
ครับ
นะครับแล้วก็2คือเพิ่มดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามภาวะตลาดเลยนะฮะก็ management ก็มองว่าเขาแบงก์เองยังพอบริหารจัดการได้นะเพราะว่าเขาก็ควบคุมทั้งฝั่งการยึด นะครับกับฝั่งการปล่อยให้มัน matching กันอยู่ นะครับ ส่วนมุมมองเรานะครับหลังจากได้รับ message ต่างๆเนี่ยเราก็แอบกังวลใจนะกับกลุ่มธนาคารที่ทำพวกสินเชื่อเช่าซื้อเยอะๆนะครับอย่างเช่น Tisco นะครับนี้สัก 70% นะของพอร์ตทั้งหมดเกียรตินาคินนะครับสัก 50% นะครับเพราะว่าเราคิดว่าครึ่งปีหลังก็น่าจะยังต้องเผชิญแรงกดดันเรื่องผลขาดทุนรถยึดที่เข้ามาการตั้งสำรองที่ยังสูง นะครับส่วนแบงก์ใหญ่ยังไม่ได้จะมีปัญหามากเพราะว่า proportion ตรงนี้เขาไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับสินเชื่อโดยรวมทั้งหมดนะครับดังนั้นโดยรวมของกลุ่มธนาคารเนี่ยวิวเรายังคงเป็น positive view เหมือนเดิม นะครับแต่เลือกขอเลือกแค่แบงก์ใหญ่ก่อนนะครับเป็น BBL กับ
อืม
KTB เหมือนเดิมนะครับแบงก์เล็กอาจจะระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับงบในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
ครับ